โรงเรียนสอนสักคิ้วจากนกแก้วนะคะนกแก้วสปา and Eyebrow Beauty สวัสดีค่ะคุณครูชู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะพี่ชูตอนนี้
ตอนนี้ทำเมโซหน้าให้ลูกค้าอยู่นะคะ
ค่ะทำไปนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายไปนะคะ การทำเมโสหน้านะคะ เข็มที่ใช้เนี่ยมีคนถามเยอะมาก เข็มจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรบกวนดูเข็มเลยค่ะไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะ เข็มเมโสจะเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นเนี่ยหลายๆหลายๆเข็มแบบนี้นะคะอ่าค่ะ แล้วเราก็ปล่อยเข็มขึ้นมาโผล่นิดเดียวนะคะ เลือดไม่ออกนะคะ ทางการทำเมโสหน้าไม่ใช่เป็นเลือดออกนะ เนี่ย การทำเมโสหน้าอาจารย์อธิบายนิดนึงก่อน ทำเพื่ออะไร การทาครีมปกติจะใช้ ใช้ระยะเวลาทาหรือการครีมที่จะเข้าหน้าแบบแบบเข้มข้นเนี่ย น้อยเพราะเราไม่เปิดรูขุมขน มันคล้ายเหมือนทาครีมบนหน้าแล้วให้มันซึมด้วยด้วยธรรมชาติของมัน แต่ทำเมโสเนี่ยเหมือนคล้ายผลักครีมเข้าไปเลย ผลักวิตามินเข้าไปเลย แล้วแต่วิตามินตัวที่เราใช้มันคือวิตามินตัวไหนนะคะ นี่เห็นไหมฮะ มันจะเป็นเข็มเข็มค่อยๆเปิดรูขุมขน เหมาะมากๆสำหรับคนเป็นสิวหน้าฝ้ากระหรือที่สำคัญที่สุดคือรูขุมขนกว้าง ถ้าคนรูขุมขนกว้างนะคะจะแคบลงเยอะมากนะคะ เราน่าจะใส ก่อนที่จะมาเมโสไม่ใช่อยู่ดีเรามันมาเมโสเลยนะ ต้อง cleansing หน้าโฟมล้างหน้า ต้องดึงพิษผิวล้างพิษผิวก่อนถึงจะมาเมโสได้นะคะ พอเมโสหน้าไปแล้วแล้วบำรุงบำรุงต่อด้วยนะคะ จะจะบำรุงตัวไหนผลิตภัณฑ์อะไรสำหรับเราใช้นะคะ เป็นฟีโอน่าหมดเลยนะคะเนี่ยฟีโอน่าเราใช้เป็นฟีโอน่าทั้งนั้นเลยนะคะ ที่จะทำเกี่ยวกับเรื่อง หน้าทั้งหมด เพราะเป็นเวชสำอางที่เป็นกึ่งเครื่องสำอางกึ่งยานะคะ จะไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะ จะดูแลผิวหน้าได้อย่างปลอดภัย ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ย จะมีออกอมชมพูนิดๆขึ้นมาเห็นไหมคะเนี่ย เป็นการผลักวิตามินเข้าหน้านะคะนี่ ลูกค้าจะรู้สึกนิดๆค่ะแต่ไม่ได้เจ็บนะคะ รู้สึกนิดๆว่าเออมีเข็มๆแบบไปเปิดรูขุมขนเราจะเกลี่ยรูขุมขนที่กว้างๆให้แคบลงนะคะ ถ้ากลัวลูกค้าเจ็บมีวิธีคือวางยาชาก่อนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าแบบทนได้หรือว่า คิดว่าเราทำมันโอเคแบบมากๆอย่างเงี้ย การที่ไม่ใส่ยาชาดีคือหนึ่งคือครีมมันซึมเร็ว ข้อดีที่ไม่ใส่ยาชาครีมซึมเร็วสองลูกค้ารู้ว่าเจ็บหรือไม่เจ็บ เราจะได้ยั้งมือเราได้ถูกไหมคะพอประมาณอาจารย์ถึงไม่ค่อยใส่ยาชาสักเท่าไหร่นะคะ ให้ลูกค้ารู้ว่าเอาประมาณนี้นะทนได้นิดๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดีกว่าเยอะพูดตอนนี้ผู้ชายก็ดูแลผิวหน้าได้ดีมากนะคะ ผู้ชายก็อยากหล่ออยากสวยนะคะ ไม่ใช่เขาไม่อยากหล่อไม่อยากสวยผู้ชายใช้บริการที่สถาบันเราเยอะมากนะคะนี่ค่ะนี่คือการเมโสหน้าใสทำเบาๆแค่นี้ค่ะ ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรนะคะ ถ้าใครอยากหน้าใสเป็นฝ้าเป็นกระเป็นสิวเป็นหลุมสิวลึกๆนะคะ เชิญได้นะคะ ที่สาขาอุดรธานีและก็ปากเกร็ดนนทบุรีนะ อุดรธานีนะคะ มีสอนด้วยนะคะ มีสอนทั้งใครทำหน้าเมโสสมบัติร้านร้านที่เป็นร้านเสริมสวย อยากเรียนทำหน้าเมโสคุยกับคุณครูชุได้ที่สาขาปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง หกโมงเย็นกินง่ายมาคุยกันได้ที่ ศูนย์สอง ค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งห้า สามเก้าสองเก้า ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งห้าสามเก้าสองเก้านะคะนี่คือสาขาปากเกร็ดนนทบุรีถ้าเป็นอุดรธานีคุยครูปูเป้นะคะคุยปูเป้ครูปักเป้าศูนย์สี่สองเก้าสามสองเก้าสามสอง ศูนย์สี่สองเก้าสามสองเก้าสามสองเวลาเดียวกันนะคะสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะกินข้าวเข้ามาคุยกับคุณครูได้ไม่ว่าจะเรียนคอร์สเมโสนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครูชูเนาะมีอุปกรณ์ด้วยใช่ไหมคะโอ้มีอุปกรณ์ครบให้เลยนะคะเครื่องก็มีค่ะเครื่องแบบนี้แหละมีเครื่องให้ด้วยมีตัว
อุปกรณ์พร้อม
cleansing แล้วก็มีตัวครีมเมโสนะคะให้ครบวงจรเลยนะคะสนใจคุยกับครูชูครูปูเป้ปักเป้าได้นะคะตามเบอร์โทรที่อาจารย์ให้ไปวันนี้หมดเวลานะคะพี่ชูให้ดูพอประมาณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะ